สุพรรณเอง ความพ่ายแพ้ในเกมที่แล้วก็เป็นการพ่ายแพ้นัดที่สองในฤดูกาลนี้นะครับ แล้วก็เป็นนัดที่สองจากสามเกมหลังครับ ซึ่งสุพรรณเก็บได้แค่คะแนนเดียวเท่านั้น อันดับเริ่มหล่นแล้วครับ
มาครับมีตัวเปิดทางให้ดิยุบ ปล่อยให้วุฒิชัยเล่นโดนจิ้มมากระทางขวาของดิยุบฉลับหน่อยๆไม่มีอะไรครับลูกนี้ของตำแหน่งขวาได้
บอลเสียน้ำหนักไปหน่อยนะครับ เพราะว่าฉลับครับ แต่เมื่อสักครู่นี้ผู้ตัดสินทำหน้าที่ได้ถือว่าดีนะครับ ปล่อยให้สุพรรณได้เปรียบไป
ทีนี้แบงคอกขึ้นบ้าง เอ็น จี ดี วาย ตามเก็บไม่ทันครับเป็นแบงคอกได้ทุ่ม
ดูอีกทีนะครับ จังหวะที่วุฒิชัยโดนเกี่ยวคว่ำไปครับ แต่เข้าทางปืนของ ดิยุบบีรัมนะครับ หมุนตัวพยายามยิงเร็วแล้วครับ แต่ว่า
อ่าครับดูบอลวุฒิชัย วุฒิชัยเชื่อมเข้ามาข้างในตรงนี้ได้ต่อได้เปรียบครับบอลหนึ่งสองวุฒิชัย ทางขวามีซ้ายซ้ายมีดาแกนบอสโควิดติดของตัวแนงนิดเดียวเท่านั้นแล้วจะดึงจังหวะแล้วครับให้เข้าเหลี่ยมแต่ยังกินองตัวแนงไม่ได้
โอ้โห เซฟเอาไว้ได้หวุดหวิดเลยครับอองตแรงทริเลส บอสโควิชยิงแบบเล่นทางครับ หลอกครับ มองเหมือนจะไปเสาไกลครับ แต่จะ
อดิศักดิ์เปิดโค้งไปเสาแรกตรงนี้ตอนนั้นชกไม่พ้นไม่ฟาดมาใหม่ก็โอ้โห ช่วยเหมือนกับไปช่วยสกัดให้กับทางแบงคอกเลยครับในยุคบิลัมจังหวะนี้โอ้โหถ้าปล่อยอาจจะเข้านะครับเขาอาจจะเปลี่ยนทางเปลี่ยนหนาเกินไป
โอ้โหสองครั้งซ้อนๆนะครับที่ suphanburi เกือบขึ้นนำครับ สกัดไม่ไปไหนแล้วตีลังกายิงเลยครับเอนจี้โอ้โห แม่ไม่รู้ว่าท่านเลย ดียุฟบีรัมไปจะเข้าประตูหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามีผู้เล่นของแบงคอกยืนคุมเส้นอยู่แต่
เล่นสั้นกับกลวุฒิ ไหล ตอนนี้เจอไพโรจน์เข้ามาดักแล้วครับประกาศสิทธิ์ เปิดเปิด ให้พอเอ็กโคโลย้อนหลังไป เอ็น จี ดี วาย โอ้โหจังหวะสกัดได้เปรียบหาครับจังหวะได้เปรียบของทางสุพรรณโดยดิยุบบิลัมอองโตแนงออกมาตรงนี้ก็ หนึ่งศูนย์ เลยครับโอ้โหโดยกยันบอสโควิดสุพรรณขึ้นนำ
โอ้โห เป็นจังหวะโต้กลับมาครับ แบบสายฟ้าแลบเลยครับ โอ้โห บอลยาวของสุพรรณขึ้นมาแล้ว ความเร็วของ ดียุบ บีรัมนะครับที่ฉีกเกมรับของ แบงคอกครับ ซึ่งเหลือกองหลังห้อยอยู่แค่สองคนนะครับ แล้วตาไวครับ หักเข้าในมาทีนี้เรียบร้อยเลยครับ เพราะว่าบอสโควิชเนี่ยวิ่งตามขึ้นมาพอดี โอ้โห ผู้ตัดสินปล่อยให้เล่นต่อนี่กลายเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เกิดประตูนี้เลยนะครับ วุฒิชัยทาทองเปิดบอลยาวแม่นจริงๆครับนี่ครับ ผู้ตัดสินธิติภูมิทำสัญญาณว่าให้เล่นต่อครับ โอ้โห แล้วหลุดมาเลยนะครับ บีรามก่อนจะปาดเข้ามาทีนี้ก็ใส่สกอร์ได้เลย
วนเข้าใน ชิงกับพอพอไอโคโลส่งต่อประกาศสิทธิ์ถึงหลังแล้วเปิดเปิดเสาสองมีตัวโคกย้อนสอนแล้วตีเสมอได้เลยโดแมนแกสมี่ครับที่ตีเสมอได้
โอ้โห
ได้เร็วครับ
โอ้สองนาทีเท่านั้นครับแบงคอกยูไนเต็ด กลับมาตีเสมอได้ครับ โอ้โหเรียกว่าตาต่อตาฟันต่อฟันเลยนะครับ playmaker ของทั้งสองทีมครับมอสโควิชยิงให้ suphanburi ขึ้นนำโรแมนกัสมี่ก็ทำประตูตีเสมอให้แบงคอกได้เหมือนกันครับโอ้โหแล้วมาจากลูกโหม่งด้วย ดูตรงนี้ครับพอจ่ายมา จังหวะโอ้โหขยับไม่ล้ำพอดีนะครับเพราะว่าไพโรจน์ห้อยลงมา เอ็น จี นะครับ เอ็น จี ดี วาย ครับที่ห้อยอยู่ตัวสุดท้ายนะครับ โอ้แล้วตักแม่นจริงๆครับประกาศิษย์มาลงที่ศีรษะของโรแมนกัสมี่พอดีครับ ออกมาแล้วไม่เจอบอลนะครับ กิติพงศ์ผู้รักษาประตูของ suphanburi
แถวสองเป็นวุฒิชัยเก็บได้พลิก ยังได้บอลวุฒิชัยรอซ้ายบอสโควิชมา ได้เปรียบหาครับจังหวะโต้ที่ขึ้นนำก็จังหวะโต้แบบนี้เป็นบอสโควิชโต้บ้างเข้ากับไปโทษโยกโยกหาขวาไม่เร็วแล้วครับวุฒิชัยชิป ลึกมาธงขึ้นซะก่อนโอ้โหธงขึ้นซะก่อนอดิศักดิ์กานูที่สอดขึ้นมาพอดีพอดีครับต้องดูภาพช้าว่า เยอะแค่ไหนแต่ยังยังเสมอหนึ่งหนึ่งอยู่ครับ
โอ้โห เดี๋ยวต้องดูเลยนะครับจังหวะนี้ธงนะขึ้นตั้งแต่ก่อนบอลจะถึงก้นตาข่ายแล้วล้ำหน้าจริงๆครับถือว่าผู้ช่วยผู้ตัดสินแม่นนะครับลูกนี้ โอ้โห ทั้งทั้งที่ถ้าอยู่ในลาย
บาสโควิชให้ตรงนี้ พิชิตใจบุญกระชอกกระชอกมาทางอดิศักดิ์กานูยิงพุ่งพุ่งมาบอลยังไม่ออกนะครับติดบล็อกของภูมิพัฒน์ เปิดใหม่เปิดมาบอลเปลี่ยนทางให้ดิยุบิลัมได้ลงพื้นนะครับหาช่องหาช่อง เยอะจังหวะไปแล้วแต่โอ้โหบอลเลยมาได้ว่าแต่ว่าเสาสอง เป็นแบงคอกอยู่สามคนเอาชัวร์ก่อนแล้วครับพลปิ่นกองยอมเสียลูกเตะมุม
โอ้โหเสียดายเลยครับดิยุฟเพราะว่าบอลนี่เลยมาถึงนะครับจังหวะมงเชสไปของบอสโควิชครับ โยกครับกะจะให้ประกาศิษย์นี่หลงไม่หลงครับแต่ตวัดมาลูกนี้เนี่ยพลวัตก็ไม่รู้นะครับว่าข้าง
เอจี้ก็มา หาครับ สัญญาณมาแล้ววางโค้งโค้งหาบอกกรวิทย์บล็อกไม่ได้บล็อกกันไม่พ้นแถวสองเป็นพิชิตใจบุญโอ้โหเกือบไปครับเกือบจะขึ้นนำอีกครั้งคือว่าอองโตแนงกับ super save จังหวะนี้เป็นลูกเตะมุมของสุพรรณ
โอ้โหเซฟได้หวุดหวิดเลยครับ จังหวะ สกัดไม่ขาดเองนะครับกรวิทย์ติดพิชิตใจบุญครับ half volley สวนตูมมาเลยนะครับบอลนี่เกือบจะมุดใต้
แกสมี่แบงคอกจะเดินหน้า แกสมี่พาเข้าในพาแล้วไหลไหลให้ตัวแรกก็ล้ำหน้าธงขึ้นแล้วครับธงขึ้นไปแล้ว ตัวไหลของโรแมนแกสมี่ช้าไปหน่อยครับจังหวะนี้
ครับ สมปองถลำไปแล้วนะครับฝั่งแบงคอกก็มีเหมือนกันครับจังหวะที่ส่งบอลเข้าก้นตะข่ายแล้วโดนจับล้ำหน้า
ก็
ธงขึ้นตั้งแต่ก่อนง้างแล้วนะครับโอ้โหช้าแบบนิดเดียวเท่านั้นแหละครับจริงๆสมปองนี่คือพยายามเลี้ยงลายแล้วครับ
ช้า ครับ ขอยังหนึ่งหนึ่ง บอลทางซ้ายสุชนสุชน ไหลให้วุฒิชัย ถึงหน้าปากประตูของแบงคอกได้เร็วบอลสุพรรณตรงนี้โดนกองหลังของแบงคอกออกนะครับสุพรรณได้เตะมุม ปากกาสิทธิ์ครับที่มาบล็อก จังหวะของวุฒิชัยไว้ได้
เสียเตะมุมบ่อยมากครับแบงคอกในครึ่งหลัง แต่อองตอนแนงวันนี้ลูกกลางอากาศต้องถือว่ายังรับมือใช้ได้อยู่นะครับ รวมไปถึงการสั่งตำแหน่งยืนของเพื่อนด้วย
เดชาเปิดลูกเตะมุมแล้วครับเมื่ออดิศักดิ์ไม่อยู่บอลแรง ดิยุบ มีเอนจี้รอเอนจี้เนี่ย ล้ำลายอยู่ คงไม่ขึ้นอ่ะครับมาถึงพิชิตเปิดเปิดเสาสองมีตัวพักพักแต่ว่าตัวซ้ำอ่ะครับหกสิบมาซ้ำแล้วหนึ่งประตูอ่าสองประตูต่อหนึ่งขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับของ suphanburi โอ้โหเอาจนได้ ดูว่าคนเฮเนี่ย เป็นวิชัยทาทองนะครับ
เอาจนได้ครับ suphanburi ครับหลังจากที่ได้เตะมุมหลายต่อหลายครั้งนะครับ โอ้โหเซฟไม่อยู่เลยครับเจอยิงจ่อขนาดนี้ครับอองโตแนงตริเลสประตูที่สี่ในฤดูกาลนี้ของวุฒิชัยทาทองครับ แล้วเป็นประตูขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งของ suphanburi ในเกมนี้ ดูครับเปิดเข้าไป เปิดแม่นนะครับบอสโควิช ชงกลับให้ต้องชมจังหวะแรกของวุฒิชัยครับเยือกเย็นพอนะครับที่จะ ไม่ยิงตั้งแต่จังหวะแรกดูครับ โยกก่อนนะครับโอ้โหปล่อยให้ แนวรับแบงคอกเนี่ยถลำครับกรวิทย์นะครับที่นึกว่าวุฒิชัยจะชาร์จจังหวะแรกครับถลำปุ๊บเกี่ยวแล้วก็ยิงลงพื้นซะด้วยครับโอ้โหสมบูรณ์แบบครับการ ซัดลูกนี้ของวุฒิชัยทาทอง สิทธิเอกที่ย้ายตามมาจากอีสานยูไนเต็ดแล้วครับของอาจารย์นยงเนนครับ
ครับ ก็นาทีเจ็ดสิบเอ็ดครับหวดย้อน บอกไม่ออกแล้วครับดิชัยตั้งตั้งให้บอสโควิดเดี่ยวเอาครับบอสโควิดมาได้ขวามีตัวสอดมามุมตีบแล้วโอ้โหช้าไปหน่อยบอสโควิดหักย้อนไม่ได้ย้อนมาไม่ถึง คาซิโยเนี่ย บอลของบอสโควิดไม่ จังหวะไม่ได้แล้วครับ
เกือบไปครับ ลากตัดจากซ้ายมาขวาเลยนะครับโดนแย่ครับเสียจังหวะแต่หักไปลูกนี้นี่นิดเดียวครับ
เดินหน้าต่อดูว่าจะจะคมแค่ไหนครับ ลูกฟรีคิกเอาครับสัญญาณมาแล้วกัสมี่ปั่นปั่นเสาแรกไม่ตรงกรอบครับโอ้จังหวะนี้ ได้แค่ลุ้นเท่านั้นยังตีเสมอไม่ได้
โอ้โหน้ำหนักมันมาแล้วนะครับ แต่วิถีบอลแหละครับที่ มันเลี้ยวหนีเสาออกไปครับเผื่อมากไปหน่อยครับโรแมนกัสมี่ โอ้โหดูครับจากมุมนี้นี่ก็ยังห่างอยู่พอสม
ไม่แค่ไหน กรวิทย์เปิดยาวขึ้นมา ข้างหน้า บอลโอ้โห พงพิพัฒน์ แล้วก็จบเกมนะครับผู้ที่เป่าเป็นนั้นว่า สุพรรณเอาชนะแบงคอกไปได้ครับ
ก็ล้างแค้นจากการเจอกัน ปีที่แล้วไปได้นะครับ suphanburi หยุด สถิ